สวัสดีครับทุกคนนะครับขอต้อนรับนะครับเข้าสู่channel ตัวเล็กเล่นกล้ามอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ นั่นแหละครับอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับว่าคำถามนี้นะครับเป็นคำถามที่ต้นได้รับเข้ามาเยอะที่สุดนะครับเยอะมากๆคอนเทนต์การใช้ชีวิตนั่นเองนะครับซึ่งให้ต้นเนี่ยไปเลียนแบบใครสักคนหนึ่งนะครับในอนิเมะนะครับชื่อ Saitama นะครับโดยส่วนตัวเนี่ยต้นเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่ชอบดูอนิเมะหรือว่าอะไรเงี้ยอย่างเรื่องที่เคยดูแล้วติดก็จะเป็นพวก Sword Art เงี้ย Sword Art Online เกี่ยวกับเกมเก็บเวลอะ MMORPG นะครับเพราะต้นชอบเกมเก็บเวลนะครับก็ติดนะครับแต่ว่าอนิเมะเรื่องนี้ต้นไม่เคยดูจริงๆ Saitama นะครับแล้วก็คน request เข้ามาเยอะจนไม่ไหวอะเลยต้องมาทำนะเลยต้องมาเริ่มทำสักทีสำหรับคลิปนี้นั่นเองนะครับซึ่งต้นเนี่ยก็ไม่รู้จักเนะว่า Saitama หรือว่า One Punch Man เนี่ยเป็นใครดังนั้นเนี่ยต้นเลยนะครับต้องไปดูการ์ตูนมาก่อนนะครับว่าเขาเนี่ยคือใครนั่นเองครับ
間違いねえ。またとないチャンスだ。最後に頭だ。
ก็หลังจากนะครับที่ต้นรู้จักสักทีนะครับว่า Saitama เนี่ยคือใครนะครับดังนั้นนะครับเจ๋งดีนะครับเลยลองมาใช้ชีวิตนะครับเลียนแบบ Saitama กันนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่า Saitama เขากินอะไรเนาะ workout ยังไงนะครับแล้วก็กินอาหารอย่างไรนะครับกินอะไรบ้างนั่นเองนะครับ workout นะครับของ One Punch Man นะครับอันนี้เหมือนต้นเคยได้ยินมาแล้วนะนั่นก็คือ workout 100 rep นั่นเองนะครับท่าที่ทำนะครับจะมี 100 นะครับ push up 100 sit up 100 squat นะครับแล้วก็10กิโลเมตร run วิ่ง 10 กิโล every single day นะครับคือทำทุกวันถามจริง 100 คือไอ้100 push up 100 sit up 100 squat เนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับแต่ไอ้วิ่ง 10 กิโลเมตรทุกวันเนี่ยอันนี้โคตรบ้านะครับเดี๋ยววันนี้ต้นจะมาทำให้ดูนะจะมาใช้ชีวิตเลียนแบบ One Punch Man นะครับอาหารการกินล่ะสำหรับ Saitama นะครับ diet นะครับหรือว่าอาหารที่ Saitama กินนะครับเขาเขียนไว้ว่า eat 3 meal daily and don't skip breakfast a banana in the morning is fine เขาบอกว่าให้กิน 3 มื้อนะครับต่อวันและห้าม skip มื้อเช้านะครับก็คือห้ามอดมื้อเช้าแล้วก็วงเล็บมาว่ากล้วยในตอนเช้าคือโอเค good good อะไรอ่ะ <laughs> มันบอกแค่นี้นะครับกิน3มื้อแค่นั้นนะครับแล้วก็ตอนเช้าเนี่ย กล้วยเนี่ยก็คือโอเคนะครับก็อาหารเนี่ยเดี๋ยวต้นจะทำเองแล้วกันนะครับก็คือเหมือน create ขึ้นมาเองว่าวันนี้ต้นจะทำอาหารอะไรบ้างนั่นเองนะครับแล้วไปดูกันนะก็เดี๋ยวต้นตอนนี้เช้าแล้วนะครับเดี๋ยวต้นจะไปซื้อของนะครับแล้วรีบกลับมาทำอาหารมื้อแรกกันเนาะสำหรับ one day นะครับใช้ชีวิตอย่าง Saitama นั่นเองนะครับเจอกันครับ เอาละครับทุกคนนะครับตอนนี้ต้นก็ซื้อของเสร็จนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ไวนะครับมากๆนะครับในเมื่อนะครับ Saitama เนี่ยเขาไม่ได้ fix เลยนะว่าต้องกินอะไรนะครับดังนั้นเนี่ยมื้อเช้านะต้นจะเริ่มด้วยกล้วยนะครับกล้วยหอมก่อนนะครับ1ลูกนั่นเองนะครับไปดู ในเมื่อ Saitama เขาไม่กินแล้วก็ไม่บอกเนอะว่าเขากินอาหารอะไรบ้างนะครับดังนั้นเนี่ยสำหรับคลิปนี้ต้นก็จะมาทำอาหารให้ดูกันเล่นๆแล้วกันนะครับว่าวันนี้ต้นจะกินอะไรบ้างนั่นเองซึ่งวันนี้นะครับเดี๋ยวเราต้องเล่นกันเยอะมากๆดังนั้นอาหารเนี่ยเดี๋ยวเราจะเน้นไปที่คาร์โบไฮเดรตกันนิดหนึ่งนะครับแล้วก็หลังจากกินกล้วยเนี่ยไปทำอะไรกินดีไป
You know that I'm the queen of overthinking. It's like we're done before we even started. So if this is the end now, baby, know that I gave it my all. I believe in us. I won't give up on you. I will be holding on for life. Hope you believe in us. Please don't give up on me. At least give me a try. 'Cause you're the best thing, the best thing. You're the best thing that I've ever had. You're the best thing, the best thing. You're the best thing.
เสร็จแล้วนะครับสำหรับ Saitama นะครับมื้อแรกของเรานะครับก็ นี่นะครับอย่างที่ทุกคนเห็นกันอ๋อเงาบัง เงาบังโล นี่จะเป็นแซนด์วิชนะครับแล้วก็เป็นหมู ลาบนะครับอันลบก็ได้เพื่อจะชัดขึ้นเป็นหมูลาบนะครับแบบนี้นะครับก็เดี๋ยวมาลองชิมกันเนาะก็ คิดเมนูเองนะเพราะว่า Saitama เนี่ยไม่มีอาหารที่แน่นอนนะครับ อร่อยโอเคไปลองทำตามกันทำง่ายมากๆซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะต้องใช้แรงกันเยอะมากๆนะครับและตอนเช้าเนี่ยต้นไปถ่าย YouTube membership มาด้วยนะครับอันนี้เป็นอันที่นอกเฟรมอ่ะ ข้าวเหนียวมะม่วงนะครับอยากกินมากไม่ไหวนะครับแล้วก็ตอนที่ออกไปก็แอบไปซื้อมาซึ่งวันนี้ต้องใช้พลังงานเยอะมากๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นมื้อแรกนะครับขอตัวไปกินก่อนยั่วทุกคนนะครับก็เดี๋ยวเจอกันนะสำหรับมื้อที่2นะว่าจะมีอีกหรือเปล่านั่นเองนะไปขอตัวกินก่อนครับ
As I'm walking to your place, I'm shaking. I am picturing the worst in my mind. I cannot stand losing you. No, I will fight. 'Cause I believe in us. I won't give up on you. I will be holding on for life.
เอาละครับทุกคนนะครับตอนนี้ต้น อิ่มแบบโอ้อันนี้ต้นเหลือมะม่วงไว้ชิ้นหนึ่งนะครับให้มา2ลูกเลยคือให้เยอะมากแต่ว่าข้าวเหนียวมูนเนี่ยต้นฟาดไม่เหลือนะครับเพราะว่าเป็นของชอบมากๆนะครับแล้วก็แซนด์วิชอันนี้ก็เกลี้ยงนะเป็นที่เรียบร้อยนะก็มื้อนี้นะครับของ Saitama นะครับ Saitama มันคงไม่กินแบบข้าวเหนียวมะม่วงอะไรเงี้ยนะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นมื้อแรกนะครับของต้นนะครับของ Saitama นั่นแหละนะครับก็ต้นตัดสินใจเองแหละว่าจะกินอะไรนะแคลอรี่โอ้โหแคลอรี่นี่น่าจะ คิดว่าประมาณ 1,500 แคลนะครับมื้อนี้ไม่เป็นไรนะครับเราใช้พลังงานเยอะนะครับเรากิน ได้นะครับแต่ไม่ใช่ว่าทุกคนเอาไปเลียนแบบนะครับใครที่ออกกำลังกายยังไม่ได้ออกกำลังกายมานานนะครับหรือว่ากล้ามเนื้อในตัวยังไม่ได้เยอะมากนะครับไม่แนะนำให้กินแบบต้นนะเดี๋ยวดูกันแล้วกันนะครับว่ามื้อ2ต้นจะกินอะไรนะครับซึ่งครั้งนี้ต้นก็จะ soft นะครับ soft ลงหน่อยนะครับแล้วก็ balance แคลอรี่นะครับเตรียมนะครับที่จะไป workout นั่นเองนะครับของ Saitama นะครับก็เดี๋ยวเจอกันนะครับสำหรับมื้อที่2นั่นเองนะครับไป เอาละครับทุกคนนะครับอันนี้ก็จะเป็นมื้อที่2นะครับ ของต้นนะครับของ Saitama workout วันนี้นะครับ อ่ะ ซึ่ง carb มันก็จะดูลดลงไปนะครับนิดนึงนะครับจากเทียบจากมื้อแรกที่ต้นกินนะครับเพราะว่ามื้อแรกก็คือสวาปามเยอะมากนะครับอันนี้นะครับก็จะเป็นผัดบรอกโคลีหมูนะครับหมูประมาณ250กรัมขอไปล้างมือก่อน หมูประมาณ250กรัมนะครับโปรตีนอยู่ที่ประมาณสักราวๆ40 กว่าๆเดี๋ยวต้นจะกินนะครับกินไปด้วยนะครับแล้วก็ดู Saitama ไปด้วยนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเจอกันเนาะหลังกินเสร็จแล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต่อจากนี้นะครับเราจะเย็นๆเราจะไป workout กันแล้วนะครับก็คือ Saitama workout training ของ Saitama นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวรอติดตามกันเนาะว่าต้นจะทำ workout ของ Saitama เนี่ยได้ครบหรือเปล่าเพราะว่ามันน่าจะยากแหละนะเจอกันครับ workout Saitama ครับ เอาละครับทุกคนนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ5โมงกว่านะครับซึ่งแดดก็กำลังดีนะครับช่วงนี้นะครับไม่ร้อนเกินนะครับแล้วก็ไม่มืดจนเกินไปแล้วกันพอถ่ายแสงกำลังดีนะครับมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ workout ของ One Punch Man นะครับหรือว่า Saitama นั่นเองนะครับ workout ก็จะเป็นนะครับ100 rep นะสำหรับวันนี้นะครับซึ่งท่าที่เราจะทำกันก็จะมี100นะครับ100 push up 100 sit up นะครับแล้วก็100 squat ต่อด้วยวิ่งนะครับ10 กิโลเมตรนะครับคือเขาเรียกว่ามินิมาราธอนเลยอ่ะต้องเตรียมตัวมานิดนึงนะก่อนที่จะ workout นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันแล้วกันนะครับว่า workout Saitama วันนี้ของต้นจะเป็นอย่างไรนะครับก็สำหรับท่าแรกๆเนี่ยต้นคิดว่าน่าจะไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะครับเดี๋ยวเราเริ่มกันด้วย100นะครับ push up แล้วกันนะครับ100 ดันพื้นนะครับซึ่งต้นอาจจะไม่ได้แบบว่า max เซตแรกแบบ 50 อะไรอย่างนี้เอาชิวๆก็พอนะครับสักเซตละ 25 นะครับสัก 4 เซตนะครับก็ครบแล้วนะครับ100นะครับก็ไปเดี๋ยวไปลุยกันเลยนะครับสำหรับ workout ของ Saitama นะครับ โอเคนะครับ ดันพื้น 100 ครั้งนะครับ เสร็จไปเรียบร้อยนะครับ ก็ สังเกตนะครับ 25 ต้นได้ไม่ครบนะครับ <laughs> 4 เซตนะครับเพราะว่าตอนเช้าถ่าย membership มานะครับ แล้วก็ล้ามากๆนั่นเองนะครับ ไปเดี๋ยวไปต่อ ท่าที่ 2 กันนะครับของ One Punch Man นะครับ นั่นก็คือ Squat เอา sit up ก่อนแล้วกันนะครับ sit up นะครับ 100 ครั้งนั่นเองนะครับ easy peasy นะ workout อะไรแค่นี้ไปลุยดีกว่าปะ จบไปแล้วนะครับทุกคนสำหรับ ซิทอัพนะครับ100 ครั้งนะครับก็ ต้นทำทีเดียวรวดเลยนะครับ <laughs> แต่มันก็จะมีบางจังหวะที่พักไปบ้างเพราะว่าเจ็บก้นกกนะครับมากๆเพราะว่าไม่ได้เอาเสื่อ หรือว่าเบาะมานะครับแต่ว่าซิทอัพ100เนี่ยถ้าใครที่เล่น calisthenics หนักๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับแต่ก็สนุกดีนะครับในการทำ1เซต100 ครั้งนะครับก็ไปต่อกันที่ ท่าที่ 3 กันนะครับของ One Punch Man Workout วันนี้นะครับก็คือ squat นะครับ squat นะครับทั้งหมด100 ครั้งนะครับซึ่งท่าขาก็เป็นท่าที่ต้นเกลียดอีกเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวไปดูต้นไม่เคยทำ high rep แบบนี้ด้วยนะว่าจำนวนครั้งสูงๆเนี่ยต้นจะทำได้เท่าไหร่นะครับใน1เซตนั่นเองนะครับไปลองดูนะครับ100 ครั้งนะครับ ต้นทำเซตเดียว รวดเลยนะครับก็ ปวดขาใช้ได้นะแต่ใช้เวลาไม่นานมากสำหรับ squat นะครับ100 ครั้งนั่นเองนะครับก็อาจจะไปลองทำกันดูนะสำหรับ squat 1เซต100 ครั้งนะครับไปต่อไปนะครับอันที่ต้นกลัวมากที่สุดนะครับนั่นก็คือวิ่งนะครับ10 กิโลนะครับแล้วตอนนี้นะมันเป็นช่วงโควิดซึ่งเราอะไปไหนไม่ได้นะครับวิ่งสนามก็ไม่ได้แล้วก็วิ่งสวนสาธารณะก็ไม่ได้สวนก็ปิดนะครับก็เลยมาวิ่งดาดฟ้านะครับของคอนโดนั่นเองนะครับที่มันก็จะมีอยู่แบบแค่นิดเดียว ก็คิดอยู่ว่าจะทำยังไงนะให้มันครบ10 กิโลแล้วมันจะต้องเบื่อขนาดไหนนะก็สำหรับวันนี้นะครับจะทำให้ดูนะว่าต้นวิ่ง10 กิโลจริงหรือเปล่านะครับต้นจะใช้ แอปพลิเคชันนะครับในการจับเวลาแล้วก็ตั้งไว้ว่าวิ่งนะครับทั้งหมด10 กิโลนะครับ ไป มาลองกันดู
You blow my mind. I don't know if you know yet. I've tried some time, and I'm dying to tell you. You blow my mind. I don't know if you know yet. I've realized, and I'm dying to tell you.
ทุกคนครับนี่คือนี่วิ่งไป 65% นะครับชั่วโมงครึ่งต้องไม่รู้ว่าแอปมันโกงหรือเปล่านะว่าทำไมมันถึงได้ช้าขึ้นช้ามากๆนะครับแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้ต้นจะเอาให้ครบให้ได้นะครับไปลุยกันต่อ พอกินน้ำแป๊บ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว จบแล้วนะครับทุกคนนะครับสำหรับ 10 กิโลนะครับ10 กิโลนะครับอันนี้คือสิ่งที่ต้นทำจริงๆนะครับซึ่งมันวิ่งแบบช้ามากๆและคนบ้าอะไรวิ่ง2 ชั่วโมงกว่า ระบมนะครับก็เดี๋ยวเรารีบไปหาอะไรกินกันดีกว่านะเพราะว่าวันนี้ต้น burn ไปเยอะมากๆนะคิดว่า1,000 แคลบวกแน่นอนนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันเนาะว่ามื้อสุดท้ายนะที่ต้นจะมอบให้ Saitama workout นะครับคืออะไรนั่นเองนะครับไปไม่ไหวแล้วจริงๆนะครับเจอกันนะครับที่คอนโดนะครับเดี๋ยวขอตัวลงไปก่อนเจอกันครับ
กรุณาเลือกช่องทางการชำระ ขอบคุณที่ใช้บริการ
อันนี้คือไม่ไหวจริงๆนะครับต้นเลยลงไปซื้อ น้ำมะพร้าวมาเพราะ
Uno, dos, tres.
ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับมื้อสุดท้ายนะครับให้กับ Saitama นะครับ workout นั่นเองนะครับก็จะเป็นข้าวผัดกุนเชียงนะครับข้าวผัดกุนเชียงแล้วก็ผัดกับไข่อะไรอย่างนี้ก็นี่จะเป็นประมาณนี้นะครับซึ่ง carb ก็จะค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะเพราะว่าเรา burn ไปค่อนข้างที่จะเยอะนะครับกินได้หายห่วงนะครับสะดวกสบายมากนะครับกินอะไรกินเข้าไปเถอะนะครับแล้วก็จะมีกุนเชียงด้วยนะครับกุนเชียงก็จะเป็นอะไรที่ the best นะครับแล้วก็อร่อยมากๆนะครับก็มาเดี๋ยวมาสรุปกันหน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็คือ workout ของ Saitama นั่นเองนะครับก็จะเป็น workout ที่เขาเรียกว่าเป็น full routine เนาะก็คือ100 rep นะครับคือมี push up นะครับดันพื้น 100 ครั้งนะครับมี sit up 100 ครั้ง แล้วก็มี squat 100 ครั้ง แล้วก็ต่อด้วยวิ่งนะครับทั้งหมด 10 กิโลเมตรนะครับซึ่งมันเป็นการ train แบบ full body นะครับหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่า workout routine แบบนี้มันใช้ได้จริง ๆ หรือเปล่านะครับสำหรับ push up นะครับ100 sit up 100 squat 100 เนี่ย3ท่านี้เนี่ย สำหรับคนที่เป็น beginner หรือว่าเข้ามาออกกำลังกายใหม่ ๆ แล้วไม่รู้ว่าจะเริ่มออกกำลังกายอย่างไรนะครับก็สำหรับการเล่น full body เนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะเหมาะสมนะ แล้วท่ามันไม่ได้หนักมากนะครับ ซึ่งถ้าเราแบ่งเซตดีๆ เราสามารถที่จะทำได้ครบจริงๆ แต่วิ่ง 10 กิโลเมตรนะครับ จริง ๆ แล้วเนี่ยต้นไม่ค่อยแนะนำนะครับให้วิ่ง 10 กิโลเมตรทุกวันนะครับ แล้วก็จริงๆ มันค่อนข้างที่จะนานแล้วก็เป็นไปได้ค่อนข้างที่จะยากนะครับสำหรับ beginner นั่นเองนะครับ และข้อเสียก็คือถ้าเราวิ่งเยอะมากจนเกินไปเนี่ยมันก็มีสิทธิ์ที่จะทำให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยสลายได้ด้วย ก็ลองเอาไปทำตามกันดูแล้วกันนะครับสำหรับ workout one punch man นะครับก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงกักตัวนะครับ ต้นก็ซนนะครับแล้วก็ทำออกมาให้ทุกคนได้ดูกันจนได้นะครับสำหรับ One Punch Man หรือว่าการใช้ชีวิตแบบ Saitama นั่นเองนะครับ ซึ่งอาหารเนี่ยต้นก็จะ create ออกมาเองนะตัวเพราะต้นไม่รู้ว่าเขาเนี่ยกินอะไรบ้าง ก็เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็หวังว่าคอนเทนต์นี้นะครับจะสนุกสำหรับใครที่ request เข้ามานะครับ แล้วก็ร้องขออยากให้ต้นทำนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับทำยังไงนะครับ กดไลค์นะครับ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นการเปิดการแจ้งเตือนนะครับ เวลาที่ต้นอัพคลิปใหม่ๆนะครับทุกคนจะได้ไม่พลาดนะครับคอนเทนต์เจ๋งๆนะครับ แล้วก็ครีเอทีฟบ้างนะครับความรู้บ้างสนุกสนานนะครับครบอย่างแน่นอนนะครับสำหรับช่องตัวเล็กเล่นกล้ามนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปหน้านะครับวันนี้ต้นต้องไปกินข้าวนะครับ แล้วก็ดู Saitama ต่อแล้ว เพราะว่าเริ่มติดเลยจริงๆนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันครับคลิปหน้าครับอย่าลืมนะครับคอมเมนต์มาบอกกันด้วยแล้วกันนะครับ ไป bye.